ศูนย์หนีทัพแตกวิ่งหลบในคูน้ำค่ะขณะแม่ทัพภาคสองคุมรบเองเผด็จศึกเชิญธงชาติไทยเหนือพื้นที่ค่ะ ช็อตเด็ดค่ะเปิดคลิปเขมรเนินสามห้าศูนย์จนตรอกค่ะหนีทัพแตกวิ่งหลบในคูน้ำขณะแม่ทัพภาคที่สองคุมรบเองเผด็จศึกเชิญธงชาติเหนือพื้นที่หลังประสบความสำเร็จในการเปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่กลับสู่มาตุภูมิได้สำเร็จค่ะ จากกรณีที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองค่ะได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยพื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายกัมพูชาใช้โดรนตรวจการในพื้นที่เป็นระยะขณะนี้ค่ะฝ่ายเราสถาปนาความมั่นคงณที่หมายและตึงกำลังตลอดหน้าแนววางกำลังค่ะพื้นที่โดนตรวนซัมแต่ภูผีสัตโสมช่องตาเท่าฝ่ายกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงใส่ฝ่ายเราหลายจุดค่ะทำให้บังเกอร์เสียหายและก็มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บฝ่ายเราก็ทำการยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ค่ะส่งผลให้ฝ่ายกัมพูชาต้องย้ายที่ตั้งยิงรถถังเพื่อปรับแนวการยิงใหม่ส่วนพื้นที่ผาหมออีแดงค่ะห้วยตามาเรียฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี บินตรวจการและใช้โดรนพลีชีพ เอฟ พี วี อย่างหนาแน่นโดยเฉพาะช่วงเย็นถึงหัวค่ำใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ฐานทหารฝ่ายเราหลายจุดค่ะแล้วก็ฝ่ายเราก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายตามเหตุการณ์และที่ตั้งยิงของปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะค่ะ นอกจากนี้ค่ะพื้นที่ปราสาทตาควายบริเวณเนินสามห้าศูนย์ค่ะซึ่งหน่วยมีการจัดกำลังเข้ากวาดล้างจำนวนสามที่หมายตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นมาผลการปฏิบัติขั้นต้นนะสามารถควบคุมได้สองที่หมายคือปราสาทตาควายและที่รวมพลของทหารกัมพูชารวมถึงในทันทีที่เข้ากวาดล้างที่หมายสุดท้ายก็คือเนินสามห้าศูนย์ได้ถูกฝ่ายกัมพูชาตอบโต้อย่างรุนแรงจนทำให้จ่าสิบเอกสำเริงคางประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสาซึ่งเป็นกำลังพลจากหน่วยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามเสียชีวิตขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่และหลังจากที่หน่วยได้พยายามใช้การปฏิบัติการทางทหารเข้าควบคุมพื้นที่อย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมหน่วยจึงสามารถควบคุมพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ไว้ได้และได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองนายออกจากพื้นที่การรบค่ะ ล่าสุดกองทัพภาคที่สองได้ประกาศความสำเร็จในการเข้าควบคุมและสถาปนาเนินสามห้าศูนย์พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญบริเวณปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์หลังการปะทะอย่างรุนแรงกับกองกำลังฝ่ายกัมพูชาโดยพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองได้เปิดเผยว่าการปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ภายใต้การบัญชาการรบร่วมกับพลตรีสมภพภาระเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีโดยย้ำว่าทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างรอบคอบรัดกุมและจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังสูงค่ะเหตุผลสำคัญคือฝ่ายกัมพูชาได้ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาค่ะด้วยการลอบวางทุ่นระเบิดจำนวนมากทั่วพื้นที่การรบนะทำให้การเคลื่อนกำลังและการตรวจยึดพื้นที่ต้องใช้มาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะนอกจากนี้ทหารไทยได้อัญเชิญธงชาติไทยขึ้นปักเหนือยอดเนินสามห้าศูนย์หลังประสบความสำเร็จในการเปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่กลับสู่มาตุภูมิได้สำเร็จในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่ทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ข้อความและก็คลิปค่ะระบุว่าทหารกัมพูชาหนีทัพจากเนิน สามห้าศูนย์ หลบพักอยู่ที่คูระบายในตำบลกกขมอนนะอำเภอบันเตรียอำปึลจังหวัดอุดรมีชัย แล้วก็โพสต์บอกว่าอยู่ที่กกขมอนไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ขณะที่ทางด้านพลโทบุญสินพัดกลางค่ะผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้เดินทางลงพื้นที่หน้าแนวรบณปราสาทตาควายและเนิน สามห้าศูนย์ อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เพื่อตรวจสภาพพื้นที่จริงหลังถูกใช้เป็นฐานที่มั่นในการสู้รบพร้อมเชิดชูเกียรติทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งจนสามารถผลักดันผู้รุกรานและยึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จค่ะในการนี้พลโทบุญสินค่ะได้มอบขวัญและกำลังใจให้เหล่านักรบไทยโดยย้ำว่าความเสียสละของพวกท่านจะถูกจารึกไว้ในฐานะวีรบุรุษผู้ปกป้องแผ่นดินพร้อมยืนยันว่ากองทัพไทยจะดูแลและยืนเคียงข้างกำลังพลทุกคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างถึงที่สุดเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติให้คงอยู่สืบไปค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับ